สวัสดีจ้า อืมวันนี้ปันปันคงไปไม่ได้หรอก เนี่ยไม่สบายเป็นหวัดอีกแล้วค่ะ อ๋ออากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยมากเลยอ่ะทำไงดีล่ะเนี่ย โอ้ยแต่ปันไม่ค่อยมีเวลานะแต่ปันว่าก็ดีนะเออไปลองดูหน่อยก็ได้จ้าจ้าโอ้ยคุยกันวันหลังนะจ้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆเลยค่ะปันปันก็เลยไม่สบายแล้วก็ เนี่ยเป็นหวัดอีกแล้วละค่ะแต่ว่าเพื่อนปันนะคะเขาแนะนำให้ปันไปลองออกกำลังกายดูปันปันว่าลองสักหน่อยก็คงไม่เสียหายมั้งคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเพื่อนๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปออกกำลังกายกันเลย และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่หน้าสถานที่ออกกำลังกายค่ะคำว่าสถานที่ออกกำลังกายนะคะภาษาอังกฤษใช้คำว่า fitness center ค่ะแต่เอ๊ะเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะว่าแล้วเนี่ยปันปันว่าเราไปหาผู้ช่วยข้างในกันดีกว่าค่ะไปกันเลย ตอนนี้นะคะปันปันก็อยู่กับพี่อารัมผู้ฝึกสอนการออกกำลังกายหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า fitness trainer ค่ะ พี่คะก่อนที่เราจะเข้า fitness นะคะเราควรจะมีการเตรียมพร้อมอย่างไรบ้างคะ
อย่างแรกครับควรจะสวมชุดที่ ช่วยให้เราเคลื่อนไหวได้สะดวก แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ควรจะอบอุ่นร่างกายด้วยเครื่องมือประเภท ลู่วิ่งหรือว่าจักรยานประมาณ สิบ นาทีก่อนนะครับ
แล้วการออกกำลังกายนี้มีกี่ประเภทคะ
การออกกำลังกายหลักๆจะมี สาม ประเภทนะครับก็คือ
ค่ะ
ออกกำลังกายเพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อกระชับสัดส่วนและลดไขมันส่วนเกินครับ
แล้วอย่างปันอย่างเงี้ยค่ะสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงควรจะเลือกการออกกำลังกายแบบไหนดีคะ
พี่แนะนำให้ออกกำลังกายแบบกระชับสัดส่วนครับ
แล้วการกระชับสัดส่วนเนี่ยต้องเริ่มต้นด้วยอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
ให้เริ่มต้นด้วยอุปกรณ์กลุ่ม cardio นะครับซึ่งประกอบด้วยลู่วิ่งเครื่องปั่นวงรีจักรยานครับ
ถ้างั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า
ได้เลยครับ
และนี่นะคะก็คือลู่วิ่งจำลองค่ะหรือที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า treadmill ค่ะ เพื่อนๆคะวิ่งเหยาะๆนะคะภาษาอังกฤษใช้คำว่า jogging เมื่อสักครู่นี้นะคะปันก็วิ่งไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรนะคะเผาผลาญไปสิบห้าแคลอรี่ค่ะเป็นเพียงแค่การอบอุ่นร่างกายค่ะหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า warm up ค่ะ และนี่นะคะก็คือเครื่องปั่นจักรยานค่ะหรือที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า recumbent bike ค่ะ สนุกมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็บริหารหน้าท้องนะคะ นั่นก็คือการ sit up ค่ะ หนึ่ง สอง สาม และในระหว่างที่เราออกกำลังกายนะคะ ร่างกายเนี่ยก็จะหลั่งสารเคมีทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความสุขค่ะ Yes สุดยอดค่ะเพื่อนๆ การเผาผลาญไขมันนะคะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า burn ค่ะ ไขมันในร่างกายเนี่ยใช้คำว่า fat แล้วก็การเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะคำว่ากล้ามเนื้อเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่า muscle ค่ะ และนี่นะคะก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการออกกำลังกายแล้วค่ะ นั่นก็คือการยืดกล้ามเนื้อหรือว่า stretching ค่ะ แล้วคนที่ไม่สะดวกจะมา fitness นะคะสามารถออกกำลังกายที่บ้านได้ยังไงบ้างคะ
ครับก็สามารถออกกำลังกายที่บ้านได้หลายวิธีนะครับ เช่นวิ่งจ็อกเก้งบริเวณบ้าน
อืม
วิดพื้นหรือว่าเอาทรายนะครับมาใส่ขวดขวดน้ำแล้วยกแทนดัมเบลก็ได้ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อารัมมากๆเลยนะคะ ที่มาเป็น fitness trainer ให้กับปันปันในวันนี้แหมวันนี้ปันปันก็ได้ออกกำลังกายแล้วเนี่ยก็ต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงแน่นอนเลยใช่ไหมคะ
แต่ว่าการออกกำลังกายเพียงวันเดียวเนี่ยจะยังไม่ให้ผลอะไรหรอกนะครับ คืออย่างน้อยเนี่ยเราควรจะออกกำลังกายอาทิตย์ละสามครั้ง ครั้งละอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงนะครับ
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ น่าสนุกไหมคะ ตอนนี้เนี่ยนะปันปันรู้สึกกระฉับกระเฉงมากๆเลยค่ะ แต่ว่าการออกกำลังกายเพียงแค่วันเดียวเนี่ยไม่เพียงพอหรอกนะคะ เราควรที่จะออกกำลังกายเป็นประจำค่ะ เพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงและก็มีสุขภาพที่ดีไม่เจ็บป่วยไงล่ะคะ แต่ที่สำคัญเนี่ยนะต้องทำให้ควบคู่กับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็การพักผ่อนที่เพียงพอด้วยนะคะ เพียงเท่านี้เนี่ยร่างกายของเราก็จะแข็งแรงแน่นอนค่ะ แล้วพอสุขภาพกายของเราแข็งแรงแล้วเนี่ยสุขภาพใจของเราก็จะแข็งแรงไปด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าประโยชน์ของการออกกำลังกายเนี่ยมีมากขนาดไหน แต่ว่าต่อไปค่ะปันปันว่าจะไปหาน้ำผลไม้มาดื่มสักแก้วหนึ่งก่อน แล้วพบกันต่อในช่วงหน้านะคะ บ๊ายบาย